เพิ่นแม่นรอด
หิมา หิมา หิมา
นายพรานเพิ่นก็สิพราหมณ์นะครับ ไปย่างวนบ้านสามรอบนะครับ เนื่องจากพื้นที่มันแคบนะครับ ก็เลยบ่ได้ย่างนำนะ
เอ้ย ใกล้สิเห็นฮอยควายไป แม่งฮอยควายก็ไม่เห็นฮอยควายบ่ใกล้บ้านง่ายเด้อ
อยู่ซุ่มกินเย็นเด้อ เฮาบ้าน
ฮอยควายนี่
ใกล้เห็นปลายบักพร้าวไปเนาะ
ใกล้บ้าน
ใกล้เห็นปลายบักพร้าวปลายไผ่บ่
มา มา เอามาแม่ ของก็ได้ฮอดนึง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเจ้าภาพ
เติมมาลามากินเบียร์ซอย
รอบที่สองครับ
มา มา
มา
มา
ตั้งคนไปหาอยู่ บ่เห็น
เห็นไป เดี๋ยวเห็นไป นู่นบ้าน
ไปเนาะ ไปเห็นปลายพร้าว ปีแว่งๆ อยู่หั่นน่ะ ยังอยู่ไกลเติบต้น
สิมีคนจะถามอีกคนหนึ่งครับ นั่งเฝ้าจะถามอยู่
โอ้ ดีบ่ เพิ่นว่ามีต้นไม้ต้นไหลปากกุ้มซุ่มเย็น เพิ่นว่าปลูกทั้งลุ่มเป็นหน่วยทั้งเทิงต้นนี่แหม โอ้ พอดีมาฮอดมาถึงเด้อบาดนี้
ฮอดไส จะไปยัง
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าทั้งพี้ละ ปากกุ้มซุ่มเย็น คิดว่าสิพาลูกพาหลานมาอยู่มาสั่นทั้งพี้ มาเฮ็ดมาสร้างทั้งพี้ซั่นนี่เด้อเนี่ย
โอ้ย
มันเป็นจังได
มันก็บ่เป็นจังไดแล้ว มีหยังแหน่มา
โอ้ ก็เพิ่นมานี่ก็ โอ้ มีข่อยมีข้าเด้อบาดนี้เด้อ มีข่อยข้ามาใส่ มีหลาย
มีเบิดบ่
เออ แหลูกทอง มองลูกกัว มีเบิด ก้อนเงินก้อนคำ มีเบิดก้อนกูแนว
เอามาเบิ่งดู แม่นอยู่บ่
เอาเบิ่งอยู่หวะ เอา
เบิ่งตัว
เอา คันสิเบิ่งก็ได้
มาตัวเฮ็ดจังได
เอาเบิ่งดู
โอ้ แหก็มี ทอง อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ โอ้ ก้อนเงินตัวต้นนี่
บ่
เออ
เออ ไว้
อันนี้มันก้อนเงิน
นั่งลง นั่งลง
ก็มุนครับ
เล่นหัว
เรื่องหันละพวกปลา
ของ
ดีมันก็ต้องมี
อันนี้ก้อนทอง
ทองบ่
เออ
อันซุ่มมุนๆ นี่มันหยังนี่
เห็นล่ะ
นี่แหม
อันนี้มันก้อนเสา
โอ้ย บ่เอา
ถิ่มเด้อ ถิ่มเด้อ
ถิ่มนี่เสาหมอง
มันเสามันหมองบ่
เออ บ่ได้เด้
เออ เออ
บ่ได้ บ่ได้
เอาแต่ซุมเงินซุมทองไว้
สิมาอยู่นี่ สิมาสร้างมาแปลงซะบ่
เออ คิดว่าสิมาสร้างมาแปลง ได้ยินว่าทางพี้ปากมีซุ่มเย็นแนวนี่เด้อ เออ มีมาเบิด คู่ไข่ขามาใส่ เออ มาเบิดควรคู่แนว
ซั่นก็บ่ว่าแล้ว คันมีเบิดจังซั่นก็มาตั๊ว
โอ้ย
ให้มาอยู่เด้ล่ะ
เออ เออ เออ
มาสิให้มีแนวอีหยังล่ะ มาต้อนมานั่น บ่มีแนวต้อนแน่นี่
บ่
มีแต่บักน้ำใสใจจริงนี่เด้นี่
ก็มีเบิดซุแนวหั่นล่ะ เอา
หันหน้าไปทางทิศ
หันหน้า
เอาให้ไปในสิ่ง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคารวตา
ให้เจ้าของบ้านนะครับ ไหว้พระทางทิศ
สังฆคารวตา
ประจำทิศ
ปฏิสันถคารวตา อาคาวตา วะวะโว โหมิ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ไปเข้าบัดนี้มา มาเพิ่น
มาตัว มาตัว มา มา
โอ้ย โอ้ย
มาสร้างมาแปลงบ่ว่าดอก มาเลย มาอยู่นำกัน โอ้ย ก็ได้
เออ เจ้ามาพี่แล้วก็ได้ อ้าย เจ้ามาพี่แล้วก็ได้ เจ้า
มา
ไปแต่ละ
เอา ไหนล่ะ มันไง ปูมันไหนล่ะ
ปูในห้องนอนบ่
คือมีพิธีนะครับ ปูเสื่อให้พราหมณ์เพิ่นนอนนะครับผม
เอาผ้าห่มคือบ่เอามาเท่าแดง
เข้ามา เข้ามา ไปแล้ว
หนาวปานนี้ต้อง
ค่อยแล้วก็สิพาลูกพาหลาน เออ ไปพักสักก่อนเด้อ ค่อยนอน
แกงเนี่ยพอแล้วเจ้า แกง อยู่ขันห้าอยู่บ่ เฮาดีใต้แต่ว่าคือบ่ใหม่ขัน
ยี่สิบใบเนี่ย
เฮ็ดเป็นที่ระดับบ่
กับไฟมาแน่ เอาไหว้พระ
เอาอย่างเราเขาสิ่งแวดล้อม
เด้อ มาขึ้นเด้อ เอาประนมมือขึ้น กราบ
นั่นคือดอกมันบ่ได้ตั้ง เป็นประจำ แป๊บเดียวก็กลับแล้ว
อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
พอดีเนาะ บัดนี้เนาะ ครับ ค่อยลงมาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
โอ้ มาฮอดค่ำแล้วบ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เอาแบบ
ทางไหลไปทางเรือมาจ้า โอ้ย ค่ำค่อย สุริโยลงค่อย ค่อยลงแลงค่อยสิค่ำเด้อ
โอ้ พ่อใหญ่มาเมียกับเมียเนาะ บัดเนาะ นอนทำไมเอ้ย เมียน่ะ
นอนธรรมดา
เดินทางไกลไปทางเรือมันเมียเด้
เมียคักเนาะ
เดี๋ยวคนเดียว
ตายอยู่
ความหัว ความหัว
โอ้ หนาวอยู่บ่พ่อใหญ่ มาแต่ไกลๆ ก็ได้
ย่างเข้าหน้าหนาว
หนาว หนาว
นั่นเนาะ
ความหัว ขอโทษ
ตอนนี้ก็มีการกลั่นแกล้งพราหมณ์กันนิดนึง หยอกเย้ากันนะครับผม
ไปดีๆ มันหนาว ไก่ปูขันแท้แม่
เอามันมาเนี่ย มันของกันเลย
ตอนนี้มีการกลั่นแกล้งกันนะครับว่า
โอ้
บักใหญ่เด้ ไก่เถิกใหญ่เนาะ
เป็นแต่บ่ได้ลูกได้พันนี่เว้ย
อันนี้ไก่แม่น่ะ โอ้ ไก่แก่น่ะ
ไก่แม่มันขันบ่เป็นเด้
ไก่แก่นี่
ไก่แก่บ่มีแล้วอยู่นี่ มีแต่
เอาขัน
อยู่ในป่า
ขัน ขันแห้ง
โอ้ นั่นบ่ไก่แก่ เออ นั่นไก่แก่
เสียงไก่แก่บ่หวานปานใดเว้ย บ่พอว่า
เป็นประเพณีนะครับ
เอาเสียงไก่
เปิดพัดลมเนี่ยเขา
เนี่ย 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 ทีหลัง ทีหลัง แล้วก็แล้วนี่ก็
เปิดจ้า เปิดบ่ายพระแล้วเปิดโลด แล้วแล้วล่ะ
ว่าแต่ขัน 6 ทุ่มหนึ่งนี่นี่
ขัน
เอาขันตี 2 นี่นี่
มันก็ตี 2 บ่
เออ ว่าจะตี 2 เป็นการแกล้งพราหมณ์นะครับผม เป็นประเพณีนะครับ ขันบ่แกล้งเนี่ย นายพรานกันบ่ได้ลุกเลยครับ ฮ้อนแล้วครับ ตอนนี้กำลังติง บ่ไหวแล้ว
เออ นึกผ่อนๆ พัดลมป้อนหนาวนวงเนาะ
มาตี 5
เอ้ย เราเพื่อเอาผ้ากาสามาตุ้มโฮม พ่อแม่นึกซักไซ้ขึ้นฝันปัดไก่ขันเลยเว้ย น้อยบ่ทราบแจ้งทองแสงทอง บัวละพาเสียบัดมุ่งมาจนแจ้ง พ่อแม่แสงสุริขึ้นสุริโยพ้นสูงเลย ลูกเคยหน้าบัดท่าแป้งกินหอมซะละละบัด เออ เออ มันแจ้งเลยตัวนี้เนาะ เออ เออ เออ
แจ้งแล้วตี 5 สว่างแล้ว
โอ้
ไปนอนฝันดีบ่เนาะ
ว่าหลายดีบ่ตา มาแต่ไกล
ฝันดีบ่
เป็นแหละนอนคืน
ฝันเป็นประหลาดต่างซะแล้วแหละเว้ย ฝันว่าบัวบานบางกลางสะพานต้นเปรียวๆ ไผผู้มาเหนี่ยวไหวผัดถวยไทยสูง คันว่ากำเนิดแก้วสิลงเกิดไก่แหวน ขอให้แน่นสมสองประกอบห้องมณีแก้ว คันธรรมศาสตร์เสียที่มาเกิดกับอก ขอให้ตกหนีไก่ยืดยาวหน้าไก่ คันหากใจประสงค์แล้วเซิญพระองค์นั้นลงมาถอน คันหากหมางศาสตร์น้องเซิญเว้นอย่ามา คันหมางศาสตร์กันว่าให้มาเนาะ
ครับ
เลย
บ่ได้ช่วยนะ
ฝันว่าดาวดินฟ้าเสด็จด่วนลงมาลงเมืองไกลดังมณีสู่แก้ว เอ้ย เราบ่ายเอาได้มาเปิดมาเบิ่งมันสิเป็นเหตุฮ้อนประการแท้สิ่งใดน้อ
เสียงบ่ดัง
<coughs>
เสียงบ่ดัง ปานว่าแก้วมณีโสดบ่
มันสิเป็นเหตุฮ้อนประกันแท้ที่ไหนเนาะ ฝันนี่เนาะ
เอาตั้งไม่บ่นี่
แต่เพิ่นว่านี่เนาะ ความฝันนี่บ่เป็นตาเพิ่งเสีย ตั้งแต่ตดทุกคนยังงัวของใส่ดังนี่เพิ่นว่า
แม่น แม่นครับ แม่น
ฮะ แก้มันซะซะเนาะ
ครับ แก้
แก้ตัวก็ได้ เก้าเสียม 10 เสียมบ่ท่อเสียมใบแถมนี่เพิ่นว่าน่ะ คันเก้าแหลม 10 แหลมบ่ท่อแหลมใบเข้า เก้าเฮา 10 เฮาบ่ทั้งเฮาเดือนยี่กับเฮาเดือนเจียง คันเก้าเสียง 10 เสียงบ่ท่อเสียงแมงง่วง เก้าสร้าง 10 สร้างบ่ท่อสร้างอีหล่าไพวัน คันเก้าฝัน 10 ฝันบ่ท่อฝันมื้อคืนนี้ ฝันมื้อคืนนี้ ฝันดีมีมิตร ฝันว่าพระอาทิตย์เข้าสู่ราศี ทั้งมวลตีและเมียมิง มีทั้งลูกแก้วจริง ทั้งพระริญญา ทั้งวงศาและพี่น้อง เคราะห์แล่นของก้อยหาย หายเคราะห์หายเข็ญ หายเวรหายศอกดัก ให้มีแต่โชคแต่ชัยเนาะบัดนี้เนาะ เออ สาธุ มา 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 บัดนี้มา
มา มา ใส่พ่อใหญ่
เสร็จแล้วพ่อใหญ่เข้ามา
ผูกแขนจะไปนั่งพูน เออ
นั่งเงียบกัน นี่กันกันมันไหน
มันต้องผู้สูงอายุได้มาเรียน
เรียนไปแล้ว เรียนไปก็เรียนไปเนี่ย
มีบ้านไฟว่าไหนบ้านเราเนี่ย
ว้าว บ่ทันได้แก่ก็เว้าเป็น อันอยู่บ้านนี้น้องแอนบ่ซ้ำมึงแอนเลย
เด็กน้อยที่เขาเจ้าเฮ็ด
ขอแต่ว่าบ่ปากกือก็พอ เป็นใบ้
ผูกคอผูกแขนเนี่ยเป็นมา
ไพวัน ก็ฝัน ฝันก็ฝัน ฝันคืนนี้ฝัน
ว่า เอามาอีกแม่ เสียงคือไฟเท่านั้น โอ้ พ่อใหญ่เล่าเสียงไฟพ่อใหญ่
เสียงไฟ
ลูกหลานสิได้ก็บ่ได้นำนี่ก็ได้ เออ มานี่มา
เรียนวิชานำ
เออ จะได้ก็สิบ่ได้ที่ไหนนี่แม่
แม่น
เรียนไปวิชาพอบอกไว้
เอาหาย หาย
เอาจังได๋พ่อใหญ่ โอ้ย เสียงไฟพ่อใหญ่
เสียงไฟไฟ
เออ
อันโซไปนะ เอาโซมาให้เราแม่
บ่ดอกสม มัน
ส
มที่ใส่คือ
เพียงว่าเปิด
เอามาจากหลายกว่า
เออ เฮ็ดเป็นจริง ไว้เป็นเรื่องเก่า เฮ็ดเรื่องตายไว้เป็นเรื่องเก่า เฮ็ดเรื่องเก่าให้ล้นคือเรื่องเหี้ย ให้เหลืออย่าง กินได้กินได้ด้าน นี่
กึบ
ว่าคือนำ
บ่นำดอก
เดี๋ยวมาลงแรงความมันอยากตา
หลวงพี่พงษ์ หลวงพี่พงษ์เอาหยังนำบ่ล่ะ
บ่ปิดผ้าแม่พ่อ ผ้าม่านแม่
ปิดม่าน ปิดม่าน
ปิดผ้าม่านแม่พ่อ มันแดดเหยียบตาเฮาแม่
ขอปิดแล้วเดี๋ยวว่าแต่เราไม่ได้ปิด ปิดแล้วมัน
ได้ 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 เดี๋ยวว่าเขาวง
เขาต้องบอกว่าลงนะ เออ แค่นั้น
มันมีหูขวาถึง เออ เนี่ย ดึงเข้ามาเลยบัดนี้
มืดแล้วก็มืด มืด พอแล้ว พอแล้ว มืด
อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
จังว่าได้เป็นของเอี่ยว เอามาแม่วันนี้พวก เอามา มาผูกแขนเด้อบัดนี้ ไป ไปพูดไป อย่ามาพูด อย่ามาพูด อย่ามาพี่ ให้ผู้ใหญ่บ้านผูกก่อน พ่อบ้านพ่อเมียผูกก่อน
โทรหามันอยู่
สัญญาเขา 3 ปี
3 ปี มันบ่ใช่